สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
จอห์น จีทีทีวี
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม GTA San Andreas ครับผม อยู่กับผมจอห์น CGTV ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ทำภารกิจ รถพยาบาลกันครับ ที่ไหนที่เมืองแบดแลนด์ครับ โอ้เดี๋ยว <laughs> ถนนมันลื่น ฝนมันตกถนนมันลื่น แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมไปสนามบินแป๊บหนึ่งครับแบดแลนด์มันค่อนข้างไกลนะ เราต้องใช้เครื่องบิน ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ จริงๆไม่ค่อยว่าง หลังจากที่ ทำโปรเจกต์ GTA เนื้อเรื่องจบไปก็1 ปีเต็มๆครับโอ้โหนานมากเลยครับต้องขออภัยด้วยอุ้ย ติดดาว โอ้รถคันนี้มันยังไงเนี่ยฮะมันยางแบนหรือยังไงครับ <laughs> เลื้อยไปเลื้อยมา ขวางทางขวางทาง โอ้โหเจ๊โคตรห้าวลงจากรถเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนคันแป๊บหนึ่งนะ ไม่โอเคเลยคันนี้นะขอเปลี่ยนเป็นคันสีฟ้าดู มันเป็นที่รถหรือมันเป็นที่ถนนกันแน่เนี่ย หรือว่ารถคันนั้นช่วงล่างไม่ดี <laughs> ทำมาเยอะ หมดเป็นล้านแต่ขับไม่ได้เรื่องเลย ไป ต่างกันไหมครับคันนี้ โอ้ดีอยู่นะได้อยู่คันนี้ช่วงล่างดีครับ นี่ไม่กลัวถนนลื่นครับ เป็นไงครับ drifting CJ Drift ครับ สนามบินเพื่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว มึงจะดริฟไปไหนเนี่ยเพื่อนฮะ ทางไปสนามบินอยู่ทางนี้เพื่อน โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นรอประตูเปิดก่อนก็ได้เพื่อน ถนนมันยังตกไม่ใช่ <laughs> ฝนมันยังตกอยู่เลยครับ หยุดยังหยุดแล้วนะกี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงคืน59 นาทีตีหนึ่ง เอาอะไรไปดีครับ เอาลำนี้ไหมครับ ลำนี้ไหม หรือจะเอาลำนี้ ข้างหลังเราเนี่ยเจ็ตครับ เราหาเฮลิคอปเตอร์สักลำดีกว่าครับไม่ถนัดเลยเครื่องบินเจ็ตลงจอดลำบากครับ มัน นี่ลำนี้ดีกว่า ลงเพื่อน ลำนี้ใหญ่ไปนะนู่นไปลำนู้นดีกว่าครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่าเครื่องบินลำนี้เป็น เครื่องบินตำรวจชายฝั่งปะ นั่นแหละครับประมาณนั้น ช่างมันเลยครับ ไปไหน แบดแลนด์ครับดินแดนรกร้าง <laughs> แบดแลนด์ดินแดนคนโฉด ไปทางไหนอะครับ ฮะแบดแลนด์ไปทางไหนครับ ขับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ถึงเองไง ใช่ไหม <laughs> ทางนี้ปะวะ เดี๋ยวนะขอนึกก่อนแบดแลนด์มันอยู่ แบดแลนด์มันจะอยู่ ไอ้ปูลัสกี้มันพาเราไปไหนนะรอบนั้น ต้องเปิดแผนที่แล้วมั้งครับ <laughs> ใช่แถวนี้ไหม ไม่ใช่อ่ะ ไม่คุ้นเลย ไปอีกแล้วกัน จำได้ครับคล้ายครับคำครับ <laughs> ต่อไปซีเจเพื่อน แบดแลนด์มันก็ต้องเป็นแถวโรงโม่ปูนไหม แล้วขวามือเราเนี่ยคืออะไร แถวนี้คืออะไร นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าครับ ใช่ปะวะ ผมว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ ขึ้น เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวจะชนหน้าผาเอาครับไม่เอา ถอยก่อนครับถอยก่อน โอเค กลางแผนที่แป๊บหนึ่งครับ <laughs> ตั้ง GPS แป๊บหนึ่งครับ คิดว่าเอ้ยแบดแลนด์มันอยู่ไหนวะ นี่คือลอสซานโตสเมืองแรกที่เรามานี่มันต้องอยู่ขวามือเนี่ย ใช่ไหม ขวามือ เนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละ ใช่ไหม น่าจะนะ น่าจะใช่แหละครับ เดี๋ยวขอขยายที โอเค น่าจะตรงนี้แหละ คิดว่า ไป <laughs> ปัก GPS เรียบร้อยแล้ว เอ้ย ปักหมุดเรียบร้อยแล้ว ไปได้เพื่อน ไปเลย เราจะไปทำอะไรนะ เราจะไปขับรถพยาบาล ไปหาน้องอะไรนะครับ หาน้องมิลลี่เหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่มิลลี่ มิลลี่เขาอยู่อีกเมืองนึง น้องอะไรวะ น้องพยาบาล <laughs> นั่นแหละครับ นั่นแหละ ไป ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว แถวนี้แหละ กี่โมงแล้วเนี่ย ตีสี่ ตีสี่พอดีแหละ เช้าพอดีครับ ไปถึงเช้าพอดีครับ โอ้ เช้าแล้วครับ เยี่ยมเลยครับ แบดแลนด์มีร้านขายไก่ย่างส้มตำไหมครับ <laughs> หิวแล้วเนี่ย เดี๋ยว ยอดสน ยอดสน สวยงามเลยครับ มีหมอกปกคลุม ทำไมบ้านเราไม่เป็นแบบนี้บ้างครับ <laughs> นะ บรรยากาศมัน มันน่าอยู่อะครับ มันน่าอยู่ครับ เหมาะที่จะทำบรรยากาศแบบนี้เหมาะที่จะทำกิจกรรมในห้องนอนอย่างยิ่งเลยครับ ดูหนังเล่นเกมอะไรเงี้ย ใช่ <laughs> ทำไมมันอยู่ไกลจังเลยวะ หมดน้ำมันไปหลายลิตรแล้วเนี่ย อุ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใครสอยกู ไม่มีใครสอยนะ โอเค เสียว นึกว่าโดน ชาวแก๊งฮามาสสอยตูดเอาเมื่อกี้ ค่อยๆลงเพื่อน เราน่าจะอยู่ตรงไหนนะ โอเค จำได้แล้วครับ นี่บ้านเรามันอยู่ตรงนี้ นี่ ลง ไปหารถพยาบาลกัน รถพยาบาลเราอยู่ไหนนะ <laughs> มาแบบไม่ได้ปรึกษาใครเลยแล้วเนี่ย แถวนี้เดี๋ยวสีฟ้ารอด้วยอุ้ยสีแดงก็ได้จอดก่อน ขอยืมรถไปต่อรถหน่อยครับลงมา
Wheels, amigo.
สถานพยาบาลเราอยู่ตรงไหนนะสถานพยาบาลของเมืองเนี้ย ขับรถหาสถานพยาบาลแป๊บหนึ่งนะครับ
Get going. Get going.
แน่ใจนะว่า ในเมืองนี้มันมีโรงพยาบาลครับ มีไหม มีคนบอกว่าให้ผมมาทำภารกิจ รถพยาบาลในเมืองเนี้ย มีแต่โรงแรมครับเนี่ย <laughs> ไม่มีโรงพยาบาล ไอ้บ้าเอ้ยโรงพยาบาลอยู่ไหนวะ แล้วโรงพักก็ไม่มีนะ หรือว่าต้องกางแผนที่อีกรอบจะรู้ไหม เนี่ยไม่มีเลยครับ ขับหาแป๊บหนึ่งครับเนี่ยเจอแต่ รถบรรทุกอะ กับร้านขายไก่ร้านขายไส้กรอก โอ้ยชีวิต จริงๆถ้าเป็นโรงพยาบาลมันก็ควรที่จะ ไม่มีนะไม่มีสถานพยาบาลครับ ไม่มีจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
Someone just hit me.
โอเค งั้น ไปเอาเฮลิคอปเตอร์เรามาครับ เฮลิคอปเตอร์เราจอดตรงไหนวะ <laughs> ลืมไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว ใครเอารถโกคัทมาทิ้งไว้เนี่ย <laughs> ขับได้ไหม ไอ้บ้าได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทำแล้วรถพยาบาล นี่ทำรถตำรวจดีกว่าครับ นายอำเภอลงมานี่ นายอำเภอลงมา
I may look rich, but I ain't some fool.
I gotta get back to the farm.
<laughs> มันแย่งรถคืน จอดมึงจอดตำรวจโอ้ย นายอำเภอเอ้ย มันก็ดีเหมือนกันแหละครับที่มัน ไม่ลากเราจากรถ ไม่งั้นเราเจ็บหนักแน่ สรุปคือไม่มีใช่ไหมโรงพยาบาลเนี่ย โอเคไม่มีก็ไม่มีครับโอเคเข้าใจแล้ว งั้นย้ายเมืองครับ ไปลาสเวนทูรัสก็ได้ครับ แหมไม่ง้อครับไม่ง้อ <laughs> ย้ายเมืองก็ได้วะ ไม่มีอ่ะ ใครกันนะบอกให้ผมมา ที่เนี่ย บอกว่าพี่ ไปแบดแลนด์นะ ไปทำภารกิจ รถพยาบาล ให้เราก็มาเนี่ย ตามคำบอกเล่าเลยเนี่ย สุดท้ายเป็นไงครับไม่เจอครับเดี๋ยว <laughs> ปักหมุดแป๊บ หลงทางแล้วเนี่ย ลาสเวนทูรัส อยู่ข้างบนเลยไม่เหรอ ซานฟิโล ตะกี้เราก็มาจากซานฟิโลนี่ เรามาจากซานฟิโลครับ ไป ทำที่ไหนดีอะ ไปนู่นเลยแล้วกัน กลางเมืองเลยครับไป ลาสเวนทูรัส <laughs> ไม่ต้องทำกันแล้ว ไม่ต้องทำภารกิจกันแล้วขับเครื่องบินเล่นนี่แหละ คงไม่ได้ทำแล้วแหละ มันไม่เจอรถพยาบาลเนี่ยจะให้ผมทำไง โอ้กว่าจะถึงพระเจ้าช่วยกล้วยตาก เมื่อไหร่ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยว มันต้องไปทางซ้ายไหมเหรอเพื่อนแล้วมึงออกนอกทะเลไปทำไมอ่ะ ซ้ายอีก ต้องดึงเครื่องขึ้นอีกเพื่อน นั่นแหละโหยต้นสนที่นี่แม่งโคตรสูง โอเคไป นี่แหละ เฮ้ยรูปตัวเอสนี่คืออะไรเดี๋ยวไม่เราจะไม่วอกแวกครับ โอ้ยชีวิตเราจะไปไหนนะเราจะไปขับทำภารกิจรถพยาบาลครับเพราะงั้น เราต้องไปหาสถานพยาบาลครับ สักครู่ครับ สถานพยาบาลมาทางนี้ไหม ไม่จำเป็นหรอกครับแค่หารถพยาบาลให้ได้ แต่มันจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะ <laughs> หมายถึง ถ้าหาบนถนนเนี่ยมันจะเจอไหม ขับไปก่อนครับขับไปก่อนไปจอดทิ้งไว้นู่นแหละคาสิโนเรานู่นแหละ เนี่ยใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว โอเคเบาเครื่องหน่อย แล้วเราก็ต้องไปเติมชุดเกราะด้วยครับตอนนี้เลือดเราก็เหลืออยู่ครึ่งเดียว เติมชุดเกราะด้วยครับ เราจะไม่ใช้ชีวิตประมาทครับ โอเคเบาเพื่อนเบา <laughs> เพื่อนเบามึงเบา หลบหน่อยหลบหน่อยประชาชนหลบหน่อย แถวนี้มีแต่รถงามๆทั้งนั้นครับ ไป ชุดเกราะเรายังอยู่ที่เดิมปะ โอเคยังอยู่ที่เดิมครับเติมโอเคเรียบร้อย สถานพยาบาลเราไปทางไหนวะ โอ้มีรถเตรียมไว้ให้1คันโอเครถใครไม่รู้ครับ เดี๋ยวนะ เราเคยโอเคผมจำได้แล้ว เราเคยขับรถไปส่งไอ้ แรปเปอร์ผู้ยิ่งใหญ่มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ เราเคยขับรถไปส่งไอ้แรปเปอร์มานี่ครับ ใช่ไหมคุณตำรวจ ใช่ไหม ใช่ไหมครับคุณตำรวจ คันไหนดีวะ คันนี้ก็สวยคันนู้นก็สวย โอเคเอาคันนี้ดีกว่าครับ
When you order fried eggs and
<laughs> กูจะได้ทำไหมเนี่ยภารกิจพยาบาลเนี่ย
Don't make this any nastier, lady.
เนี่ยลงมา <laughs> ขอหน่อยขอหน่อย นี่ CJ นะ ไอ้แมดด็อกโอเคผมจำได้แล้วนี่ มันจะโดด ตึก มันจะโดดตึกหลังเนี้ยโอเคพอมันโดดลงมาเสร็จปุ๊บเราก็ ตรงออกมา แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ แล้วก็ขับตรงไปเลย ตรงไปจนสุดเลยมั้ง ใช่ไหม โอเค รื้อฟื้นความจำแป๊บหนึ่งครับไม่ได้เล่นนานครับจำไม่ได้ เราก็ขับเดี๋ยว เราก็ขับโอเคเราขับมา ตรงมาตรงมาเรื่อยๆ เลี้ยวตรงนี้ปะวะ ไม่น่าใช่น่าจะตรงไปอีกครับโอเค ขับตรงไปอีก ขับตรงไปตรงไป <laughs> ตรงไปแล้วก็เลี้ยว
Oh, you gotta be kidding.
เลี้ยวตรงไหนนะ <laughs> โอเคข้างหน้านี้เปล่า แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
Calmado, mijo.
มันไม่ใช่ตรงนี้ โอเคนี่ไง เนี่ยสถานพยาบาลเจอแล้วเนี่ยครับ เนี่ยแต่รถพยาบาลไปไหนหมดอะ รถพยาบาลไม่เกิดช่วยด้วย โอ้ยรถพยาบาลไปรับคนไข้อยู่แน่เลยเนี่ยมันไม่เกิดอะจะให้ผมทำไงกันเนี่ย เป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้ว ต้องขับรถหารถพยาบาลเลยเนี่ย เกิดที่ไหนครับเนี่ย โรงพยาบาลใช่ไหม ไม่รู้ครับ โรงพยาบาลนั่นแหละโรงพยาบาลนี่ไงเจอแล้ว อ๋อโรงพยาบาลมันมีอยู่2ที่ ที่เราไปมันเป็นคลินิกป่ะ <laughs> มันไม่ใช่โรงพยาบาลป่ะ โอเคโอเคครับ ในที่สุดก็ได้ทำภารกิจสักทีครับแม่ ไปกันเลย คนไข้อยู่ไหนนะ หลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อย โอเคคนไข้อยู่ตรงนี้เองครับนี่อยู่ใกล้ๆเนี่ย อุ้ยเลือดตก <laughs> โดนเมียกระซวกมาใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเปิดประตูรถขึ้นเองครับ ไปเรามีเวลา15 ซีคอนเอ้ยไม่ใช่ อยู่ไหนล่ะ อ๋อนู่นจุดแดงอยู่นู่น โอเค เอาลง เอาคนไข้ลงสิโอเคได้มา50ครับ ต่อเนื่องเลยครับโอ้ย มีแต่ละวันนี่มีคนบาดเจ็บต่อเนื่องแบบนี้เลยอะครับ โอ้โหนี่ก็คนหนึ่งครับ เอาขึ้นมาครับขึ้นมาไปอีกคนหนึ่ง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าผมไม่ค่อยมีเวลา โอเค โอเค15ซีคอนครับอ้อมอ้อมอ้อมครับอ้อมครับไปเข้าด้านหลัง เลี้ยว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  อ๋อ แล้วโอ้โหทำไมเยอะแบบนี้เนี่ยคนไข้ในแต่ละวันเนี่ย <laughs> เยอะจริง นี่เป็นอะไรครับ โอ้โหกัปตันเหรอเมื่อกี้โอ้โหกัปตันเลือดออก <laughs> เลือดไหลเป็นทางเลย มันก็จะบวกให้เรา15วิ15วิไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเวลาเราก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น หรือยังไงครับ นั่นแหละครับก็ไม่ทราบเหมือนกันไป ที่ทราบก็คือเราต้องไปรับคนไข้อีกคนให้ได้ครับซึ่งอยู่ นู่นน่ะ อยู่ในรั้วนู่นแหละเข้าไปขึ้นไป นั่นแหละ ผมเป็น บุรุษพยาบาลมือใหม่ซะด้วยสิผมไม่ค่อยชินเส้นทางเมืองนี้ด้วย จอด
It's hard to shop when you have everything.
ขึ้น เร็ว คนนี้เป็นใครเนี่ย
You gonna sit there all day?
ขึ้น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  โอ้จะหมดเวลาครับจะหมดเวลา จะหมดเวลาแล้วต่อไปต่อไป อีกคนนึงอีกคนนึง นี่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 อยู่นี่
Don't hit me again.
โอ้เดี๋ยวเข้าลุงขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วเข้า8 7 6 5เปิดประตูกันเอง โอเค22วิ22วิกูต้องกลับแล้วทันไหมเนี่ย19วิกูว่าไม่ทันแน่เลย ไป ไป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 ติด1ดาวครับรถพยาบาลติด1ดาว12 13 8 7 6 5 4จอด โอเค รถพยาบาลติด1ดาว โอ้ยอย่ายิงผม โอ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยยิงรถพยาบาล <laughs> มึงบ้าปะเนี่ยคุณตำรวจ
Up against the wall, punk.
โอเค เป็นไงครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ภารกิจรถพยาบาลผมก็ได้ทำเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับนอนหลับฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เดี๋ยว part หน้าผมจะ หาเกมเนื้อเรื่องมาเล่นให้ดูครับ มีเกมเก่าอยู่เกมหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู เป็นภาษาไทยด้วยนะ ใช่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ